เปิดชีวิตคุณลุงสามเสนชายเร่ร่อนคนดังกับน้องแมวค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากเจ้าของเพจดัง Kingdom ก็มีการเกลี้ยกล่อมนะคะให้คุณลุงเนี่ยมาทำงานด้วย เพราะว่าคุณลุงเนี่ยจะได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ก่อนหน้านี้ค่ะ ใครที่เล่นโซเชียลเนี่ยก็คงจะเคยเห็นภาพชายแก่นะคะ เก็บของเก่าเข็นรถเข็น แล้วก็มีน้องแมวหลายตัวเนี่ยนั่งอยู่บนรถเข็น ก็เป็นเรื่องราวที่กลายเป็นไวรัลโด่งดังโดยเฉพาะในกลุ่มทาสแมวนะคะ ชื่อของคุณลุงสามเสนนะคะ ก็มาจากเจ้าของเพจ Kingdom นี่แหละค่ะที่เรียกคุณลุง ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักกัน โดยเจ้าของเพจดังนะคะ ยังบอกอีกว่ามีการเกลี้ยกล่อมคุณลุงอยู่นาน คุณลุงก็ไม่ยอม จึงร่วมมือกับผู้สนับสนุนใจดีนะคะทำซาเล้งให้กับคุณลุงแล้วก็เหล่าน้องแมว แล้วก็มีการช่วยเหลือเรื่องอาหาร หาสินค้าให้ไปขาย แล้วก็หางานนะคะจำพวกติดป้ายโฆษณา เพื่อทำให้คุณลุงนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยล่าสุดค่ะวันที่ 8 เหล่าทาสแมวก็ต้องเฮนะคะ เพราะว่าในที่สุดคุณลุงก็ยอมใจอ่อนค่ะ เข้ามาอยู่กับคุณนัท แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าคุณลุงเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเร่ร่อนนะคะ ไปนอนริมถนน เหล่าน้องแมวเนี่ยก็จะได้วิ่งเล่น ไม่ต้องผูกจะสายจูงตลอดเวลา โดยคุณนัทนะคะ เจ้าของเพจก็ได้โพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าขอต้อนรับคุณลุงสามเสนสู่แคสเตอร์สนามนะคะ 4 ปีที่รอคอยการทลายภูเขาน้ำแข็งในใจชายแก่ ลุงมาเป็นพนักงานซ่อมแซมตึก ดูแลแคสเตอร์สนาม มีเงินเดือน มีห้องฟรี น้ำไฟพร้อม ก็เป็นภาพที่ทำเอาเหล่าทาสแมวเนี่ยแฟนคลับดีใจกันมากๆนะคะ ที่คุณลุงแล้วก็น้องแมวมีชีวิตที่ดีขึ้น มีงานทำแล้วก็ไม่ต้องไปเร่ร่อนที่ไหนแล้วค่ะ